ครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านงามครับผมบ้านไม้ครับ บ้านไม้แบบใต้ถุนโล่งครับผม ซื้อมาจากสอโชคดีครับผม อยู่ทาง โนนดินแดงครับผม แต่ว่าพื้นที่เมืองนี้นี่ ทางไป ละหานทรายครับผมบจักกิโลนะครับผมอยู่ไกลครับผมบรรยากาศดีครับพอดีขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับ ขออนุญาต เพิ่นแล้วเป็นของพี่สาวเพิ่นครับผม พอดีเพิ่นปลูกทุเรียนนํครับแล้วก็เพิ่นรับซ่อมรับซ่อม พวกอ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม แล้วก็เลยมาดูครับผมถามสอบถามราคาเพิ่นแหละครับ ราคาเพิ่นอยู่ที่สองแสนครับสองแสนต้นๆครับผม สองแสนนิดๆนี่ครับผมพี่น้อง ครับผมมาเบิ่งแค่น้อยนะครับ พี่น้องเห็นงามครับ ผ่านมาก็เลยเห็นงามก็เลยมาเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเขาให้เบิ่งไกลๆครับผมพี่น้องมีโฮมน้ำครับปลูกบักม่วงปลูกหยังไว้ครับทางเขาครับผม แล้วก็มี เอ่อมีรถ อยู่ติดทางรถครับผมอยู่ติดถนนเลยครับผม เพิ่นอยู่กรุงเทพครับ เวลาเพิ่นพักผ่อนลงมาพักผ่อนเพิ่นก็ได้มามาอยู่ครับผม ครับสองแสนสองนี่แหละครับผมสองแสนสอง ก็ถือว่างามอยู่ครับผมเสากลมๆนี่ครับนี่เสาเหลี่ยมๆนี่ นี่ครับผมสอโชคดีนะครับผู้ใดสนใจนี่ครับ สอบถามนะครับ อยู่ทางอำเภอ โนนดินแดงทางละหานทรายครับพี่น้องครับผม ครับปลูกเพิ่นปลูกทุเรียนเนื้อเพิ่นข้างหลังงามขนาดเลยครับ ถือว่างามอยู่ครับพี่น้องหลังนี้สวยครับ เนี่ยไหนมาเบิ่งนิดหน่อยครับผม เสาจากต้นนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเสา โอ้ใหม่งามตัวนี้ครับนี่ไม้สวยครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเขาทาดีอยู่ครับ ผมเป็น อ่าโฮมสเตย์อย่างดีเลยรีสอร์ทเสา เสา สี่สี่สี่ ข้างละสี่ครับผมหนึ่งสองสามสี่ สี่สี่สิบหกเสาสิบหกต้นครับผมพี่น้องครับเสาสิบหกต้นครับ กำลัง ปรับปรุงไม่ถึงว่ากำลังเขาเรียกว่าไง กำลัง อ่าปลูกต้นไม้ปลูกยังครับผมปลูกไม้ประดับไม้อะไรนะครับผมพี่น้องแล้วก็มีมะม่วงร่มมะม่วงมะม่วงน้ำดอกไม้ครับพี่น้อง มะม่วงน้ำดอกไม้ครับสวย เห็นครับเพิ่นบอกว่าขึ้นไปเบิ่งได้เลยครับเพิ่นยังไม่ทันได้นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปชมครับผมพี่น้องครับ อืมระเบียงครับพี่น้องระเบียงครับ ลักษณะครับความสูงก็ประมาณศอกหนึ่งครับผมไอ้เข้าเฮ้านี่นะครับความสูงจาก ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็ประมาณอ่าบ่ถึงสองเมตรหรอกครับผมเมตรกว่า ครับผมขออนุญาตขึ้นไปเบิ่งก่อนครับพี่น้อง เชิญน้อยครับพี่น้องครับผมได้มาเบิ่งแล้ว ครับผมเพิ่นปูจะอย่างดีตัวนี้โอ้นี่ ปูก็อย่างดีเลยครับบรรยากาศครับผมพี่น้องบรรยากาศก็ดีครับติดกับวัดน้ำ ตรงข้ามวัด พี่น้องพื้นไม้ก็หนาครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่งจะน้อยครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งแล้ว สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับบันไดสามขั้นครับผมพี่น้องครับบันไดสามขั้น ไปพี่น้องครับได้มาแล้วเบิ่ง เจ้าหน่อยครับผม โอ้บันไดหนาครับผมพื้นหนาโอ้หนาดีครับ มาพี่น้องครับมาเบิ่งครับพี่น้อง งามครับพี่น้องครับผม พื้นหนาครับพี่น้องครับนี่สวย มีห้องนะครับผมมีห้องหนึ่ง อันนี้ระเบียงชานครับผมระเบียง หลอดไฟ โอ้ไปรษณีย์ครับผมไปรษณีย์ ระเบียงครับผมพื้นที่ก็ประมาณตรงนี้ก็สองเมตรครับผมสองเมตรนี่สองเมตรครับ ระเบียงทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีครับผม มีทางลงทางผีน้ำครับทางมีทางขึ้นทางลงครับมีทางนี้น้ำ อันนี้ทางลงไปห้องน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำก็อยู่นี่ครับ ห้องน้ำบ่ได้อยู่ในตัวบ้านนะครับห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกครับ พื้นที่นี่ก็ประมาณยี่สิบสามสิบตารางครับสามสิบตารางเมตรมีห้องอยู่มีอยู่สองห้องเลยครับพี่น้องสองห้อง เพิ่นบ่ทันได้มาอยู่ดอกเพิ่นกำลังซื้อมานี่ ประตู ห้องนี้มีห้องหนึ่งครับห้องนี้ก็ประมาณ ห้องนี้ก็ประมาณ สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบครับพี่น้องครับผม ครับผมหน้าต่างก็ เปิดไว้ครับสางทะลุสลางสลางครับผม ก็ เสียงเอียงครับ เสียงเอียง นี่ครับผมอันนี้ห้องหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้นกครับนกนกพิราบ อันนี้ก็ห้องหนึ่งแล้วพี่น้องห้องนี้ห้องนี้สียาวครับผมห้องนี้ สองเมตรคูณ สองเมตรคูณ สองเมตรคูณเท่าไหร่นี่ โอ้ยาวเลยครับคูณแปดนะครับสองคูณแปดเป็นห้องยาวครับ น่าจะเป็นห้องรับแขกนะครับพี่น้อง ฝ้าก็เป็นฝ้าลุ่มครับใครสนใจก็ ติดต่อเลยครับพี่น้องครับผม ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาแต่โสครับ โสโชคดี ไฟโอ้ไฟสว่างครับ ไฟก็สว่างดีครับผมสวย สวยงามครับ ครับสวยครับพี่น้องครับเบิ่ง นิดนิดหน่อยครับผมพี่น้องก็ผ่านมาเห็นแล้วก็ต้อง อดบ่ได้ครับผมอยากชมอยากแง่งครับผม ปิดไว้ขึ้นครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับ เบิ่งจักหน่อยครับผมพี่น้องครับ แดดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแดดร้อน ไฟก็เดินท่อเดินสายไฟมาเรียบร้อย ครับผมระเบียงนั่งก็หลายครับผมระเบียงนั่ง สวยครับผมสำหรับ ผู้ใดที่ชื่นชอบแนวแบบนี้ครับผมนี่นี่ ผู้ใดมีที่มีทางหลายนี่เขาทาเลยมีสวนนี่เอาไปไว้สวนเลย นี่ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ทางลงครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผม ดีอยู่ครับผมเจ้าของเป็น อันน้องสาวเพิ่นใจดีครับผมเพิ่นบอกว่าดูได้เลยครับ เพิ่นบ่หวงบ่ห้ามครับผมเพราะว่า เพิ่นยังบ่ทันได้เข้าอยู่เต็มที่เพิ่นเพิ่งซื้อมาตั้งไว้ แล้วก็เทพื้น ปูนอย่างดี ซื้อมาก็มาตั้งเลยนะ ตั้งเอาเลยนี่ครับนี่ตั้งง่ายๆนี่ ครับผม เป็นหลังคาสันไทยนะครับหลังคาสันไทยอย่างดีครับผม หลังคาสันไทย โอ้ทาดีอยู่ครับผมแน่ไม้ใกล้นี่งามขนาดเลย ถ้าไม้ใกล้ก็นาอยู่ครับผมพี่น้องครับ กระทัดรัดดีสันดี บ่สูงครับพอดีพอดีนะครับผม ข้างล่างก็เก็บอุปกรณ์เก็บพวก อีหยังก็ได้เก็บจอบเก็บเสียมก็ได้ครับผม แต่ก็ระวังกับเสียวๆยานหายนะครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องเบิ่งเอาครับเขาครับผมนี่โอ้ยครับผมบ้าน คล้ายๆบ้านในช่วงไทยประยุกต์นะครับเนาะคล้ายๆบ้านสมัยก่อนครับผมสมัยตะกี้ครับ อืม ห้องน้ำเพิ่นที่อยู่ ข้างนอกครับ อืมงามครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดมักก็มาเบิ่งด้วยครับเด้อมาแง่งมาส้มครับผม อยู่อำเภอ ทางไปอำเภอละหานทรายครับผม ประมาณบ่ถึงห้ากิโลหรอกครับ อืมครับบ้านดานเพิ่นก็เจาะอย่างนี้ครับบ้านดานเจาะสวนกำลังปลูกของปลูกทุเรียนโอ้ทุเรียนข้างหลังครับผม นี่ห้องน้ำครับผม นี่ครับด้านข้างครับผมก็สวยครับผม ด้านนี้ก็งามครับผมต่อสายดินอย่างเรียบร้อยเลยครับนี่ว่างเรียบร้อยแล้ว นี่ขนมานาทีใส่รถบรรทุกหกล้อขนมา นี่ครับนี่ครับขนมาขางหนึ่งขางขาง ขนมาใหญ่ๆแบบนี้บ่ได้ต้องขนข้างๆมานะครับ งามเป็นโตน้ำต่อยังเรียบร้อยเลย ครับผม สวยครับผมด้านข้าง อันนี้ด้านข้างครับผมดีเพิ่นมีบักม่วง แต่ว่าแดดอยู่ทั้งผีครับผมโอ้ยแดดซองเลยครับเด้อ ม่วงบักม่วงหนาเฮือนครับผม นี่ด้านนี้ก็งามครับพี่น้องนี่ ครับผมไฟ ไฟประดับไฟยังก็สวยครับผม มองนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดครัวออกมาอยู่บ้างครับต่อประตู ประตูยืนออกมาประตูข้างนี้ครับผม ครับผมฮ้อนครับมื้อนี้ครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ครับผมมักน้ำอยู่หรอครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ายเครียดครับผม เบิ่งแก่เส้นกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม ดูครับ เสาแต่ละเสานี่ ก็ห่างกันอยู่ครับผมทั้ง ห่างกันสี่ สี่คูณสองครับผมสี่คูณสองเมตรครับสี่คูณสอง ครับผม ใส่น็อต ใส่น็อตยึดโต้ครับผมน็อตครับผมนี่ครับ เด็ดเด็ดครับเด็ดอุ้ยเด็ด มันจะได้ครับผมใส่น็อตแล้วก็ตะปูตีครับ บางอย่างหนาเลยนี่ หนาประมาณหนาคืบหนึ่ง หนาคืบหนึ่ง หนาคืบหนึ่งพอดีเลย พื้นหนาครับผม ทาสี ข้างก้ม แต่แต่ผู้มักหรอวะครับผมบางคนก็มักสูงมักต่ำครับผมยกสูงก็ได้ครับนี่ ตัวต่ำๆแบบนี้ก็น่าฮักดีแหละครับ ขึ้นลงง่ายนะครับเนาะ หอมม่วงครับนี่ นั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้ โอ้ย ครับผมเดี๋ยว เอามาฝากพี่น้องครับผม มาฝากพี่น้องครับผมครับ จะได้ครับซ้ำนี้ก็ครับพี่น้องได้ครับได้ครับ เบิ่งเป็นแนวทางครับผมดูเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงครับผมพี่น้องครับ เพื่อเป็นแบบอย่างครับผมเพื่อผู้ใดอยากได้เฮ็ดตามนะครับ เพิ่นก็บ่ได้หวงบ่ได้ห้ามนะครับผม ราคาก็บ่แพงครับสองแสนกว่าถือว่าบ่แพงครับถ้าสำหรับคนมีเงินบ่แพงครับผม ครับผมพี่น้องครับผมนี่แหละครับผมผมเห็นอยู่ในเพจ งามๆครับผมพี่น้องครับ อ่า ครับพี่น้องครับ ให้ก็ได้เวลาครับผมครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เบิ่งเฮือนงามๆครับพี่น้อง ธรรมชาติดีๆครับผมทางนี้ปลูกมันครับผมมีแต่มันเลย ปลูกให้มันปลูกเงาะปลูกหยังปลูก นี่กำลังลงกำลังปลูก ครับผม